หลังจากตัดหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไห้น้ำทุเรียน ไห้น้ำทุเรียนต่อพี่น้อง มื้อนี้ แดดก็ความฮ้อน ตัดหญ้าก็แล้วมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าแล้ว แล้วก็เลยไห้น้ำทุเรียนต่อเลย ตัดหญ้าแล้วก็เป็นหูเป็นตาขนาดพี่น้องเอ้ย สวนทุเรียนก็ คือเห็นนกบินขึ้นว่ากี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ไข่นกนี่ เห็นแม่มันบินขึ้นกี้นี่ คิดว่าอีหยังบินขึ้นนั่นดอก ไข่นกสองหน่วย โอ้ย น้ำถืกแล้ว ไข่นกก็ได้ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน แม่มันบินออกกี้พี่น้องเอ้ย เปิดน้ำ จักบินไปทางใดละ จักนกหยังอะ นกหยังวะ ไข่มันดิ้นนี่ เดี๋ยวมันก็คืนมาพี่น้องเอ้ย น้ำก็จนหงพี่น้องเอ้ย ตาละครึ่งชั่วโมงมาเปิด น้ำก็ถือว่าแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็บอกบ่ถืกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บด คือฝนสิตกนี่ ตัดหญ้าแล้วก็สะอาดหูสะอาดตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทางใดคือว่าแปนนะ ตัดหญ้าแล้วแล้วก็พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย หญ้าตาย เฮาก็สิได้หาใส่ปุ๋ยกันบัดนี้ เอาปุ๋ยมาใส่ ตัดให้หญ้าตายจักอีก 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาใส่ปุ๋ย บางต้นก็ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นใดดอกออกก่อนนี่ เฮาสิบ่ได้เอาไว้เด้พี่น้องเอ้ย เฮาสิซอยถิ่ม เฮาสิซอยออก ถ้าเอารุ่นเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปซอยเทิงก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกนั่นนี่ ซอยถิ่มไว้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไว้เลย มันมาเกือบคู่ต้นเลยพี่น้องเอ้ย ดอก แต่เฮายังบ่ทันได้เอาดอกยามนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณเดือน 3 เดือน 4 พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาดอก ต้นใดออกเฮาก็สิซอยถิ่มเบิดเลย ออกหลายต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกอะไร ต้นใดก็ออกมาเต็มเต็มเต็มเลย เป็นจุกเป็นจุก เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เทิง บางจุกก็บานนะ ตัวเลยมันเป็นกรดมันก็บานพี่น้องเอ้ย เต็มหมดเลย นำกิ่งนำนี่ สอยถิ่มมาด้วยพี่น้อง บ่ให้เหลือจักนิ สอยก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ ถือว่าหลายอยู่แล้วต้นนี้ได้ พี่น้องเอ้ย ดอกเต็มเลย ดอกบานนั่นก็มีนี่ ดอกตัวใดมันเป็นก่อนก็บาน หลายเติบพี่น้องเอ้ย สอยลงมา เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ยังหลายต้นอยู่ เฮาบ่ได้สอยพู้น ต้นนั้นก็มี สองต้นนี่มีเบิด เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อนจั่งสอยอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อน เหลือตาสุดท้ายพี่น้องเอ้ยนี่ เหลือตาเดียวนี่ เหลือสองตาพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดขนาดเลย เดี๋ยวจะไปสอยดอกต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดน้ำถิ่มไว้ตาสุดท้าย โอ้ น้ำหลุดแล้ว เปิดสองตาพี่น้องเอ้ย มันก็เลยหลุด น้ำมันแฮง เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ต่อท่อ ท่อมันหลุด ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง 12 โมงอะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้น้ำตาสุดท้าย อยู่ในโคนทุเรียนนี่เนี่ย ฮ่มดีเด้พี่น้องเอ้ย เย็น เดี๋ยวไปสอยดอกต้นนั่นก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวขึ้นสอยดอกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ให้น้ำก็แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็จะได้เมือหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่งดอกทุเรียนก็แต่งได้หลายต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงๆ นี่แดดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แดดกำลังเริ่มฮ้อนเลย เอ้า เฮาก็สิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็น เพิ่นกำลังเทเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วอ้อมสวนทุเรียน เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิขอจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี